สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาพบกับปั่น Thaiyangyont กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมีรถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้า 100% จะเป็นตัว Ora Good Cat คันนี้เลยนะคะ ด้วยความที่ว่าเดิมๆจะเป็นรถที่มีความน่ารักตะมุตะมิเหมาะกับการใช้ชีวิตแบบ city life ต้องการเข้ามาปรับลุคกับทางร้าน Thaiyangyont เนี่ยลูกค้าก็ได้เข้ามาปรึกษากับทางเราต้องการงบประมาณนี้ประมาณนี้ ต้องการจะปรับลุคแบบนี้ โดยยางนะคะ ทางเราเนี่ยก็ได้เลือกให้ลูกค้าเป็นตัว Falken Eco Run นะคะ ZE310 เพิ่มความเงียบให้กับการขับขี่เนื่องจากแน่นอนนะคะรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีความเงียบอยู่แล้วเราก็ต้องเลือกดอกยางที่ให้ความเงียบกับผู้ขับขี่นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มยางที่ราคาประหยัดน่าใช้นะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะที่ลูกค้าได้เลือกกับเราไปนะคะ เป็นตัว Lenso Jaeger Diana ตัวรุ่นที่ 2 นะคะ มันก็จะทำให้รถเนี่ยดูมีมิติที่สวยดูเท่ขึ้นมามากขึ้นนะคะ สเปคเป็น 18 คูณ 8.5 off 35 นะคะ 5 รู 114.3 จะเป็นสี matte black ด้วยความเท่แล้วสีดำด้านก็ถือว่ายังกินขาดอยู่นะคะ Profender นะคะได้ผลิต Fit Series นะคะ มาตอบโจทย์กับคุณลูกค้าที่ใช้รถยนต์เคลื่อนโดยใช้ไฟฟ้า 100% มันจะเป็นเซ็ตโช้คที่มาพร้อมกับสปริง สามารถปรับได้ 16 ระดับ ไม่ว่าจะเป็นนุ่มหรือแข็งนะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลย เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าท่านใดที่ใช้รถ EV แล้วอยากเพิ่ม performance หรืออัปเกรดช่วงล่างเนี่ย ก็สามารถเข้ามาปรึกษากับทางร้านเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปั่นก็ขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มารับชมรับฟังนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Thaiyangyont ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ